คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรนะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนะ มาดูกันว่ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรกันบ้าง อืม ใบแรกมาต้องบอกว่ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ อาจจะเจอความท้าทายในชีวิตบ้าง แต่ต้องบอกเลย คุณจัดการได้คุณเอาอยู่ คุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ ต่อมาเนี่ยเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพอาจจะมีปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะเนาะ เรื่องของคอเคล็ดปวดคอนะ ปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดข้อขาข้อเข่าข้อเท้าหรือว่าตั้งแต่ระบบช่วงท้องลงไปนะ อาจจะด้วยการทำงานหนักนะ ไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยก็จะดีนะ การเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานไพ่ขึ้นพลังงานเรื่องของงานมา นั่นหมายความว่า จะได้มากได้น้อย จะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการลงมือหรือว่าความตั้งใจลงแรงทำงานของคุณด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเงินจะขึ้นอยู่กับการทำงาน เพราะฉะนั้นตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ทำให้ดีที่สุดนะ และเดี๋ยวเงินมันก็หลั่งไหลไหลมาเทมาเองนะ แล้วก็บริหารจัดการให้ดีมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อืม ไม่ขาดสนนะ ดูจากพลังงาน คล่องตัวอยู่นะ ต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวนะ เฮ้ย เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวมองว่าคุณเป็นที่พึ่งนะ คุณอาจจะเป็นที่พึ่งให้ใครหลายๆคน ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าเราเขามาพึ่งเรา เราก็ได้พึ่งเขาเช่นเดียวกัน คุณอาจจะมีเพื่อนฝูงพี่น้องที่เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ มากก็ได้ แล้วเขาก็จะช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ ต่อมาบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานใครคิดอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะ หรือที่ดินก็แล้วแต่มีโอกาสว่าเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก คุณอาจจะได้ซื้อมันนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องคนรักดูจากพลังงานต้องบอกว่าลูกหลานบริวารลูกน้องมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จหรือเจริญเติบโตก้าวหน้านะคนรักเช่นเดียวกันนะทั้งลูกหลานบริวารลูกน้องแล้วคนรักจะนำชื่อเสียงนำความสำเร็จมาให้ตัวคุณนะคะอืมดีมากๆเลยลูกหลานบริวารลูกน้องก็เป็นลูกหลานบริวารที่ดีนะอยู่ในโอวาทนะเชื่อฟังแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนได้อย่างดีทีเดียวนะต่อมาอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่ต้องระวังปัญหาอุปสรรคคือเรื่องเงินนะอย่างที่บอกไปเลยนะจะมีคนมาขอความช่วยเหลือรวมไปถึงถ้าบริหารจัดการการเงินดี ทุกอย่างโอเคแต่บางครั้งบางทีคุณกังวลนะเพราะฉะนั้นทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยก็ลงมือทำให้เต็มที่มันจะได้มากๆคุณจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเนาะต่อมาค่ะเรื่องของความรักเจาะลึกกันหน่อยเห็นไหม ขอกดหน่อยความรักดีนะถ้าโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสได้เจอคนรักเลยนะจะมาจากการทำงานก็ได้นะมีคนที่ถูกใจเข้ามาแน่ๆเป็นคนที่มีโอกาสคบกันไปยาวๆด้วยส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมีหรือไม่อาจจะมีคนใหม่ๆที่มีโอกาสชัดเจนและเป็นรักที่ยืนยาวเข้ามาในชีวิตคุณส่วนถ้าเกิดว่ามีคุณคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอย่างที่บอกไปเลยค่ะคู่ของคุณค่อนข้างที่จะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าและนำชื่อเสียงนำเกียรติยศนำอะไรดีๆมาให้กับคุณได้ด้วยและความรักค่อนข้างดีมีโอกาสมีเกณฑ์ได้แต่งงานมีเกณฑ์มีลูกมีโอกาสสมหวังความรักดีมากมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกใครคิดจะแต่งงานวางแผนไว้เป็นเดือนมิถุนาก็ดีนะเออ ต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่ต้องระมัดระวังอีก คือความคิดคุณนะจะดีจะเสียอยู่ที่ความคิดเลยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างไม่เป็นไปดังใจแต่ขอให้คุณอย่าไปจดจ่อในสิ่งที่มันไม่เป็นไปดังใจไปจดจ่อสิ่งที่มันเป็นความสุขสิ่งที่มันสมหวังดีกว่านะเอออะไรที่ไม่เป็นไปดังใจก็แค่รู้ไว้แล้วเราก็แก้ตัวใหม่นะถ้าจดจ่อมากๆคุณจะไปดึงดูดสิ่งไม่ดีหรือสิ่งที่มันผิดหวังเข้าสู่ชีวิตนะต่อมาเรื่องของความสำเร็จกันบ้างดูจากพลังงานต้องบอกว่าโอกาสสำเร็จมีนะอืม โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีคุณจะมีไอเดียดีมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีความทันสมัยในตัวเองสูงและส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามามีความสำเร็จมีมีไอเดียอะไรต่างๆเข้ามานะแต่คุณต้องสร้างพลังบวกให้ตัวเองเยอะๆนะนะถ้ามีทัศนคติที่ดีกับทุกเรื่องด้วยนะการงานดูจากพลังงานอาจจะเจอคนที่เอาแต่ใจบ้างนะแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณคือให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะเมื่อไหร่ที่คุณอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ปล่อยไปนะไม่นานคุณจะชนะแน่นอนนะเออการงานอาจจะเจอคนเอาแต่ใจแต่ถ้าเกิดคุณไม่ไหวไปตามเขาอ่ะคุณชนะแน่นอนนะเออนะใครที่เป็นคิดคิดจะเป็นศัตรูใครคิดจะเป็นคู่แข่งอ่ะคุณเดี๋ยวเขาแพ้พ่ายไปเอง ต่อมาค่ะเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะอาจจะมาจากหญิงผู้หญิงนะผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภคุณนะหรือเด็กเด็กหรือผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภคุณดูมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นกันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีโอกาสให้ ให้ให้ให้พรนะหรือให้โอกาสให้คุณได้มีโอกาสได้โชคได้ลาภด้วยสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก ความระมัดระวังของคุณช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของเสน่ห์เหมือนคุณจะมีเสน่ห์มากระวังว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนมีเจ้าของแล้วนะคะหรือระวังว่าเสน่ห์ของคุณจะทำให้มีคนดึงดูดคนเข้าหาคุณเยอะและอาจจะทำให้แฟนงอนได้นะระวังเสน่ห์ของตัวเองแค่นั้นเองนะแล้วก็ระวังความใจดีของตัวเองด้วยความมองโลกในแง่ดีของตัวเองที่มากเกินไปอาจจะส่งผลต่อตัวเองได้เพราะฉะนั้นช่วยใครก็ช่วยได้เท่าที่เราจะช่วยได้ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะโอเคและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย